หลายฝ่าลาปีมันกะว่าพีนยังสีดีขึ้นเลยซีวิตตะมีแต่ทุกทุกอย่างแต่ละบึงแต่ละบ้านเขาเขาแต่ไฮส่แต่สวนนี่เทีายเชี่เสืออัาคา้าคาปลัไอ้โป้ยักษสียูน่ะวันนี้ไอ้บ้าสองคนทวมาปากนระซ่าไปคนละที่ละท้างอยู่ไหนอยู่บ้านเข้าใจบออ้ยัใจตัวอ้หลายหลายเอ้แ่า่หาจอยดดีๆก็คุยาู้กันนะ ตีสองข้าวตีสองข้าวนะตีเลยนตีสุดเอาไปมัดหนตัวนี้เลานะไอ้ใบตองผูกสิ่งอย่างน่าประทาบใจวกนง้เป็นพ่อใหญ่ปัญจเจ็บปวดปัญโศซเ Hey, i Ele soltou a 路。嗯我 จังซี่ก็ได้ไปได้ไปได